สามสี่โอเคครับ
คุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าผมไปที่ไหนนะฮะต้องมีโชว์ของนะฮะ
มีของมีของ
ลุงเอก
ครับผม
วันนี้พี่เอก พร้อมลุงเอกมาที่นี่อยากจะเห็นของดีของเด็ดของลุงเอกนะฮะ
ครับ
<laughs>
และเบื้องหน้านี่ฮะผู้ชมครับนี่ฮะเรียงรายกันเลยครับนะฮะ ผมเห็นแล้วว่าของดีของเด็ดแล้วฮะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเห็นที่ผมเห็นไหมฮะ นี่คืออะไรฮะ
นี่คือ
ปลากัดอะไร
ปลากัด super
orange ปลากัดสี
orange ครับ
ส้ม
super orange เหรอ
ส้มครับผม
สีส้ม
ปลากัดสีส้มเหรอ
ครับ
หาคนทำยากครับในเมืองไทย
ไม่ต้องหาคนทำยาก
<laughs>
ผมไปที่ไหนผมไม่เจอ
แทบไม่มีไม่เจอ
ไม่ต้องหาคนทำยากคือผมไปที่ไหนผมไม่ผมไม่เจอนะฮะ
<laughs> เออ
super orange จริงๆโครงสร้างได้ไหม
ก็
ทรงทรงทรง
ได้แล้วครับเริ่มได้
ได้ไหมโครงสร้างหางเหิงโครงสร้างหางได้ไหมร้อยแปดสิบองศาไหม ตะเกียบเป็นยังไงคดงอหรือเปล่าหรือเป็นรากมะม่วงไหมยังไงได้ไหม
ได้แล้วครับตะเกียบก็ใช้ได้ครับ
เป็นตะเกียบเดี่ยวไหม เกล็ดเป็นยังไงเรียงกัน ย้อนส่งย้อนสอนหรือเปล่า
เก็บก็ได้แล้วครับ
เกรดเกรดประกวดเกรดประกวด
ได้ไหมเนี่ยพี่ถามว่าเกียรติประกวดได้ไหม
ได้เลยครับเกรดประกวดเลยครับ
อ่าคือที่พี่ถามเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
กำลังจะดังแล้ว กำลังจะดังแล้ว
<laughs> ดังยังไงพี่เอก
ฮะ
ยังไงดี
เนี่ยแหละกำลังจะดังเพราะปลาเนี่ยแหละ orange super orange เนี่ย นะฮะกำลังจะดังเพราะ super orange นะครับ เดือนหน้านะฮะพฤษภาคมหรือหรือต้น
ครับ
อ่า
มิถุนายนเนี่ยครับ จะมีงานประกวดปลากัด สีส้ม จะมีงานประกวดปลากัดสีส้ม
แยกคลาสเลยไหม
เป็นคลาสเดียวเลยคือสีส้มล้วน
แยกคลาส คลาสเดียว
ครับ
ๆสีอื่นไม่ต้องมาปน
อ่า
เดิมทีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสีเดียวถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณก็ไปแข่งขันกับแดงเหลือง
ครับ
ขาวเลืออ่า
ดำ ขาวถูกไหมเอาส้มไปแข่งถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยเป็นคลาส
ครับครับใช่ ครับ
สำหรับสีส้มโดยตรง
นี่ข่าวดีเลยเลย
อ่านี่พี่เอกบอกก่อนนะอันนี้ขออนุญาตกระซิบนะกระซิบดังๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าจะมีคลาสประกวดปลากัดสีส้ม
ครับ
นะครับ เป็นความภาคภูมิใจด้วยนะครับเป็นประกวดปลากัดสีประจำพระองค์
อืม
นะฮะ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
โอ้
นะครับแล้วเป็นงานใหญ่ด้วยงานนี้นะฮะเป็นงานที่ทุกคนจะต้องรอคอยลอยคอรอคอยเลยทุกปีต้องมีงานนี้ถ้าไม่มีงานนี้นะฮะคนปลากัดจะงองแง
ระดับประเทศ
นะฮะ
ครับ
ดรสาภพเจหวีเราเนี่ย
<laughs>
จะต้องหูชาเลยอาจารย์ครับเมื่อไหร่มีครับอะไรเมื่อไหร่มีครับนะพี่เอกต้อง
เออ
inbox หาอาจารย์ตลอดนะครับคนรอคอยรอคอรอคอยเลยนะฮะงานประกวดปลากัดที่มอเกษตรบางเขน นะฮะ
ครับ
ปีนี้พิเศษครับผู้ชมครับจะมีเหมือนเดิมคือปลากัดทุกรุ่นที่มีอยู่แล้วนะฮะ
ครับครับ
จะมีในเรื่องของปลากัดสีเขียวที่เราเคยมีเมื่อปีที่แล้วนะฮะปลากัดสีเขียวมีแล้ว
อ่า เขียวเกษตรเขียวเกษตร
เขียวเกษตร
ใช่
แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือในปีนี้นะฮะ อาจารย์หวีเนี่ยแกก็เสนออีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสีประจำพระองค์
พิเศษ
ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยนะฮะพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะทรงโปรดสีม่วงเป็นสีประจำพระองค์เป็นสีเออโท
สีส้มสีส้ม
ษนี่ไงนี่ไงจูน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 พี่เอกจูนกันนะเมื่อคืน
<laughs> คนพระองค์คนพระองค์
นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อย คือสีประจำพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยนะฮะพระองค์ท่านเนี่ยทรงโปรดสีส้มเป็นกรณีพิเศษนะฮะเป็นสีประจำพระองค์ท่านเลยเวลาที่มีอะไรที่ไหนเราสังเกตว่าจะมีสีประจำพระองค์เนี่ยเป็นสีส้มตลอดนะฮะ งั้น พี่เห็นปุ๊บนึกถึงเลยว่ามันกำลังจะมี ส่งเข้าประกวด
ครับ
หลายๆตัว นะ
ครับ
ไม่ต้องเอาตัวเดียวนะหลายๆตัว
ครับ
ถามว่าทำไมหลายตัวพี่สมมติผมมีตัวเด็ดตัวเดียวสมมุตินะผมมีตัวเด็ดตัวเดียวนะ
ครับ
ผมจะไปส่งทำไมพี่ตัวอื่นไม่สวยเหมือนกัน อันนี้คือทริคอีกทริคนึงนะนะคุณผู้ชมครับการส่งเข้าประกวดเนี่ยเราจะประกาศศักดาแล้วกันนะใช้ว่าจะประกาศศักดานะ
อ่า
ครับ
ปลาตัวนี้สวยที่สุดพี่ปลาตัวอื่นสวยสู้ไม่ได้เลยยังไงเนี่ยไอตัวนี้มันก็สวยที่สุดพี่ แต่อย่าลืมว่าไอถึงวันที่ตัดสินเนี่ยไอตัวที่สวยที่สุดแต่มันไม่สู้
ครับใช่
ถูกไหมไอตัวที่มันสวยรองกว่ามันสู้ครับ
ครับ
งั้นเราเอาตัวสวยที่สุดตัวรองที่สุดไปด้วย
ครับ
ข้อแรกข้อสอง เราจะประกาศศักดาว่า เอกสายส้ม
ครับ
เอกประกาศส้มลุงเอก
นะจะเป็นเป็นเป็นลุงเอกปลากัดส้มหรือปลาเอกลุงเอกลุงเอก
เอกประกาศส้ม
orange ลุงเอก super orange อะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
เราจะประกาศศักดาว่าที่เราทำ เราเยอะเราแน่เราเจ๋งเรามีคนเดียว
ครับ
ในเมืองไทยไม่มีใครมีเยอะอย่างเรา
ครับ
ลงให้มันเยอะๆไปเลย ถูกไหมฮะ
ครับ
เผลอๆนะ หนึ่งสองสามชอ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 
เหมา
เหมา มีคนทำได้แล้ว มีคนเคยทำได้แล้วนะประกาศธงชาติในงานนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าลุงลุงเป็นคนไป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 ร่วมทำงานด้วย
ครับ
นะฮะ น้องช้างสุวรรณภูมิฟาร์มนะครับธงชาติเหมาทุกรางวัล
เหมาเชียว
เหมาทุกรางวัลเลยนะคือ
เหมาทุกรางวัล
คือเขาไม่ได้ส่งคนเดียวนะแต่ว่าพอประกาศรางวัลมาเขาติดห้ารางวัลเลยที่หนึ่งที่สองที่สามชมเชยชมเชยน้องช้างติดหมดเลยห้ารางวัล ในงานที่ราชบุรีนะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นไปได้
ลุงก็ไป ก็พี่ก็ไม่รู้ไง
พาร์ทนี้เออ
ใครจะไปรู้ว่าเราเลี้ยงปลากัดอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องปลานี้ก็ได้
ครับ
พัฒนาต่อนะ
ครับ
พี่เอกเห็น ศักยภาพของลุงเอกนะฮะ อยากให้พัฒนาต่อสีส้มอย่าหยุดนะอย่าหยุดทำทำเลยไม่มีใครทำทำเหมือนเขาเราเดินเหมือนเขา
ครับ
ยังไงเราอยู่ใต้ร่มเงาเขา เข้าใจปะ
ครับ
เข้าใจความหมายไหม
ครับผม
เราทำเหมือนเขาอะฮะคุณจะดังแค่ไหนไม่รู้แต่คุณก็อยู่ใต้ร่มเงาเขา แต่ถ้าคุณทำไม่เหมือนเขาคุณสร้างตัวตนขึ้นมาได้อันนี้อาจจะเป็นตัวที่สร้างตัวตนให้เราก็ได้
ครับ
นะครับผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมที่ผม insert ภาพให้คุณผู้ชมดูว่าปลากัดสีส้มของลุงเขาเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะภาพที่ผม insert มาตอนนี้จะสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยโครงสร้างได้สีได้ทรงได้นะครับ แล้วประกวดผมว่าไม่น่าพลาด ที่สำคัญคือที่ผมเห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นตามภาพที่เห็นใช่ไหมฮะส้มจ๋าไหมฮะนี่คือเรียกส้มส้มจ๋าเนาะ
ครับผม
อย่าไปเรียกส้มจงส้มจุดส้มอะไรไม่รู้ส้มหยุดอะไรไม่เอานะนี่คือส้มจ๋านะฮะ
ครับ ครับ
อืมสวยจริงๆครับทำมานานยังเนี่ย
ก็เพิ่งเริ่มทำได้ปีหนึ่งนะครับ
เริ่มทำได้ปีหนึ่งเหรอ
ครับ
นี่ปีหนึ่งเหรอ
ครับ
บีดบีดพัฒนาบีดมาไล่
เหรอ
เพิ่งเริ่มใหม่ครับ
เขม่าไล่อะไรกว่ากว่าจะได้
เดอะอ่ะเพิ่งเริ่มใหม่
ครับ
คือคือเคยทำมาก่อนหน้านี้
คืออะไร
เคยทำสีส้มมาแล้วครับ
แล้ว
ทำสีส้มมาแล้ว
ทำมาสามปีครับสีส้มผสม
เคยทำที่ไหนฮะ
ทำที่กรุงเทพครับอยู่ปทุมธานี
เดิมที่อยู่ปทุมธานีทำสีส้ม
ครับ ครับ
เลี้ยงปลากัดมาก่อนแล้วเหรอฮะ
ครับเลี้ยงมาก่อน
กลับมาอยู่บ้าน
กลับมาอยู่บ้าน
บ้านก็เลยมา
กลับมาอยู่บ้านคิดถึงแม่
ครับทำที่บ้าน ครับ
จะมาอ้อนแม่ ฮะแม่ลูกชายแม่จะอ้อนอะไรป่ะฮะ จะอ้อนขอตังค์ป่ะฮะ <laughs> อ๋อกลับมาอยู่แม่คิดถึงแม่ได้ดูแลคุณแม่ด้วยนะฮะ อยู่ที่ไหนมันก็ไม่สุขใจเท่าอยู่กับบ้านเราเนอะอืมลุงเอกก็เลยกลับมาอยู่
ครับ ครับอยู่มาทำครับ
สุโขทัยมาทำนี่โดยตรง
ทำโดยตรง
อืมแล้วประสบความสำเร็จไหมตอนที่ทำมาเนี่ย
ก็ ล้มลุกคลุกคลานบ้างนะ
อือฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เหรอแล้วแล้วตอนนี้ขายดียัง
ก็ดีครับ
ดีไหม
ดีอยู่
เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่เอารายได้แบบเอาง่ายๆนะหลักๆนะ
ประมาณสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทต่อเดือนก็อยู่ได้
ครับอยู่
ใช่ไหมเพราะเราอยู่บ้านค่าใช้จ่ายน้อยมันของเช่าที่พักนะน้ำมงน้ำมันก็ไม่ต้องรถตรงรถติดง่ายๆก็ยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ อยู่ได้
ปลาสวยเนอะสวยเนอะ โอ้โห ตอนตอนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะ ทำปลากัดเนี่ย จากใครเริ่มสอนให้ทำ หรือหรือทำเองหรือไปเจอจากไหนยังไงเนี่ยพี่ไม่เข้าใจ
ก็ใจครับใจ ใจรักครับ
ใจรักคือชอบปลากัด
ครับก็ชอบมาตั้งแต่เด็กครับไปซ้อนตาม กุ้งตามหนองมาเลี้ยง
เห็นไหมเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายไงก็เนี่ยไปช้อนตามทุ่งหนองทองบึงเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าเอาแล้ว พอ รู้จักปลากัดเนี่ยสวยงามเนี่ยได้ยังไงทีแรกเลยที่เริ่มเริ่มรู้จักปลากัดสวยงามเลยนะว่ามันอย่างนี้เหรออยากจะเลี้ยงเนี่ย
ก็ เห็นในเฟซ
ใน Facebook
ครับผม
อือฮะ
อืม
เห็นเขาโพสต์ปลากัดกันเนี่ยเหรอไง
ใช่เห็นโพสต์ประกาศ
อือฮะ แล้วก็เฮ้ยมันสวย
ก็ทำ ทำมาสะกิดใจ
เราเคยเลี้ยงตอนเด็กมันไม่อย่างนี้นะ
ครับ ใช่
ตอนนี้มันอย่างนี้เลยเหรอ
พัฒนามาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เลยหัดเลี้ยง
ครับ
อืมโอ้โห ผู้ชมครับสีนี้มันโดนใจผมจริงๆนะสีส้มนะสีประจำพระองค์ท่านนะฮะ สวยแล้วเดี๋ยวไปประกวดผมว่างานนี้ลุงเอกแจ้งเกิด ลุงเป็นอะไรเป็นอะไรนี่ยังไงนี่นั่งนี่คืออะไร
ผมจะเหมาหมดแถวเลยครับ
ฮะ
เหมา
อ้าวเรานั่งเขาหน่อยเขานั่งเราต้องนั่งแล้วอ้าวอ้าวนั่งหน่อยนั่งหน่อยยังไง
<laughs> อ่า เดี๋ยวจะโฟกัสจอโฟกัส
ลุงเขาจะเหมาหมดแถวเลยเหรอ
เหมาหมดแถวเลยครับ
เหรอโอ้โหโอ้โห อ่ะไอ้พักก่อนก็ได้เอาถอดได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตพวกนี้